สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ช่องแบงค์ ซิ่งสตอรี่นะคะนำมาชมจักรยานนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์ นะคะคันนี้ก็เป็นจักรยานนะคะผู้หญิง นะคะค่อนข้างน่าจะเป็นของผู้หญิง เสือภูเขา นะคะ ก็จะใช้ ถีบกันนะคะในช่วง อาอากาศดี นะคะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะก็แย่นะคะก็ออกไปถีบไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็คงจะจะเหมือนบ้านเรานะคะนี่คือกระดิ่ง กระดิ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยัง ยังใช้ไม่เป็นนะคะ ก็ความสูงก็ ก็ก็ใช้ได้นะคะเพราะมันเป็นไซส์ฝรั่ง อันนี้คือเสือภูเขา ซึ่งคนที่นี่ก็จะนิยม ถีบจักรยานบ้านเราก็นิยมแล้วนะคะตอนนี้แต่ที่นี่คือเขาเขาเขานิยมกันมานานแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ใส่น้ำนะคะกระปุกใส่น้ำนะคะก็นิยมซื้อมือสองกันนะคะไม่ซื้อมือหนึ่งนะคะเพราะว่า เอ่อมันจะโดนขโมยนะคะถ้ามือหนึ่งที่นี่ก็จะขโมยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าของมันไม่ใหม่นะคะก็โอเคอยู่นะคะนี่ก็เป็นจักรยานเสือภูเขานะคะ อันนี้คันที่สองนะคะ ก็จะเป็นจักรยาน ผู้หญิงเหมือนกันนะคะก็ไม่เป็นเสือภูเขาเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะมีที่ขึ้นลาดนะคะไม่ไม่ไม่ลำบากแก่การขับ หรือขี่นะคะจักรยานนะคะ ก็ ของเขาจะมีสเตนเลสนะคะหนา นะคะ คือประเทศนี้จะนิยม จักรยานนะคะ อีกคันหนึ่งด้านในนะคะก็เป็นจักรยานของผู้ชายนะคะอันนี้เป็นระบบไฟฟ้า นะคะเห็นไหมระบบไฟฟ้าควบคุมมันจะถีบแล้วมันจะไม่เหนื่อย นะคะ แต่คันคันนี้คือคือใช้ขาล้วนๆจะเหนื่อยนะคะแต่คันคันคันอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เหนื่อยนะคะจะมีระบบไฟฟ้า ควบคุม อันนี้จะไปกี่กิโลก็ได้เป็น ไปเป็นร้อยกิโลก็ได้นะคะเพราะว่ามันใช้ระบบไฟฟ้า นะคะเพราะฉะนั้นประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ นะคะประชากรนะคะของเขานิยมถีบจักรยานนะคะเพราะฉะนั้น เข่าของเขาที่นี่จะดีมากคนที่นี่นะคะแก่แล้วหัวเข่ายังดีนะคะ ไม่ได้ปวดเหมือนกับคนไทยนะคะเพราะเขาจะนิยมถีบจักรยานนะคะทุกบ้านจะมีจักรยานนะคะไม่มีบ้านไหนที่จะไม่มีจักรยาน นะคะแล้วในช่วงอากาศดีๆก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหานะคะกันยา ก็จะมี ประชาชนนะคะจะถีบจักรยานกัน นะคะ มากมายนะคะ ช่วงนี้ก็ถีบนะคะ แต่ว่าในช่วงฤดูร้อนจะมีการถีบจักรยานเยอะกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งจักรยานแบบถีบแบบธรรมดา แล้วก็จักรยานระบบไฟฟ้า นะคะ อีกคันหนึ่งก็เป็นเสือภูเขานะคะ เป็นเสือภูเขาของผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะมีการก้มต่ำนะคะ ในการที่จะถีบ อันนี้ระบบนี้คือเสือภูเขาระบบธรรมดา ไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้น ที่นี่จะมีจักรยาน สี่คัน เป็นระบบ นะคะ ของผู้หญิงหนึ่งคัน เป็นของผู้ชายเสือภูเขาอยู่นะคะ สองคัน แล้วก็ระบบไฟฟ้าอยู่คันหนึ่ง เป็นระบบการถีบธรรมดา แต่มีระบบไฟฟ้าในการควบคุม มันจะไม่เหนื่อยในการถีบนะคะ พอนช่อง Banking Story ก็นำ story ในเรื่องของนะคะ การใช้ยานพาหนะนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์มาให้ชม นะคะ ว่าการใช้ชีวิตของเขาก็คือ ส่วนใหญ่จะขี่จักรยานนะคะ ถ้าใครนะคะ ชอบนะคะ ติดใจช่วยกด ไลค์กด แชร์ให้ช่อง Banking Story ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ